ความน่ารักของเด็กน้อยเด็กน้อยกับน้องเอกับน้องเอวิายบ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 าายบายบาายบายัลเอลี่กับเอวาทำไมเหมือนกันจังเลยเนี่ยเฮ เหมือนกันมากเลยถักเปียสองข้างเหมือนกันเลยไหนดูชิเบิ่งเอื่อยดูก็ทตุ้มังเคระโอ้ยนี่กระตุ้มสังเอ้ยคนน่ารักของเด็กน้อยโอ้มันอยู่ทั้งหลังมันงุือตอนเนั้นเอาเอว่ามาใส่รถเอาเอว่ามาใส่รถเข็นเนี่ยโดโดล่ะโว้ย ม่หน่อยคนว่าปูปูคนว่าแม่หน่อยกับป้านะคะเดี๋ยววันนี้ป้าก็จะกลับแล้วนะคะตอนเย็นเย็นหน่อยพ่อปู่ไม่ยากกลับแล้วจ้าเหลือแต่ป้าป้าจะกลับตอนเย็นเย็นตอนบายบายไป

ไปแล้วไปนล้วไปเล้วไปแล้วไนแล้วไปแล้วไปแน้วไปแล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 ้ว น่าเน่าอันนี้ไปติ๊าเป็นคนอยู่แล้วอาซูทิมน้องแล้วน้องก็หายแล้วนี่ก็ฟรุ้งต้องชองอ่าต้องชอง

ไปกอดตุ๊กตาให้กรอบๆนี่การไปจุบไปจีบอีกน้่ตาจีไปแล้วตาตีเขาไปซื้อหนงังสือ ไปเอามาป่าอะไรเป็นขนอยู่ป่าอะไรเป็นขนอยู่ซ้ำเอาไว้ดีคือทีมน้องไว้ป่ะนี่น้องจิบวะหายวะไอ้ฤท

T'as mis un temps, ma chère. T'as mis un temps, ma chère. Regarde-moi deux secondes. Tu Elise. regarde petit. regarde petit. regarde petit. Qu'est-ce qu'il y a Tu lui fais voir, d'accord. ความน่ารักของเด็กน้อยเด็กน้อยกับน้องเอ๊กับนอ้องฮะเรืองกับน้องนี่เป็นตาหากไครลิดเอาน้องก็งไปเ,เ,เห็นแล้วนะ้องเดี๋ยวไปทางไม้จะให้แครีเอว่าไปเห็นนั้วนะไอ้ลาเอว่าไปเห็นมีมีมนะ năng bungi. Yim nhịp ma khát nang khắc nàng C'est quoi, c'est có bonhomme de neige? C'est bon. à bon. C'est bon. C'est bon. C'est ปาทิโต <les> ้นีแต่ช่ดีล่ะสวยไหมสวยจังเลยค่ะ อลิป่ะไม่ชิมนองไม่กลางทางนนะอลิสบิดนป้าจะกลับบ้านแล้วนะคะได้เวลาที่ป้าต้องกลับบ้านแล้วจ้าน้องเอลิสกับน้องเอวามาส่งป้าแล้วจ้ากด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 เวอรนะ Non, Elise, elle ne vient pas avec moi. Regarde, il n'y a pas de siège dans la voiture de Tati. Regarde ce qu'il y a là. Notre pomme, Léo. Normalement, il y a les sièges regarde Oh, elle est pleine, la voiture de Tati. Il ne peut pas mettre Elise. Allez. Eline, elle va rester avec son papa et sa maman. Eh oui. Un oui. Bisou. Tu viens avec ton tu papa. me fais un vrai bisou. Fais un bisou à Tati. Tchouk. Tchouk camp. Bye bye, papa. On dit bye bye à Tati. Bye bye. Tati n'est pas à papa. Bye bye tatine Bye bye bah, tatine chat A bientôt Oui, à bientôt Sois sage un sage On ne jette caillot. pas par terre Hein Tu gentil. gentil Tu gentil te rappelles Et on lève les pieds quand on marche <rire> <rire> Les trois trucs à retenir de, de la papa, semaine Papa, papa, papa C'est où Eva เอวาอลิาวาเอลิลาเดกอลิลาไดฟคอมิิแม่มละเอวากมีคฟแมมาล้วฟิไท resse คุยฟิลิสผมเปียสองข้างมาในลิสเลยค่ะเหมือนกันเลยหนามาคือกันไม่หนามาคือกันอนนี้เปลยสุดตปดปานยบยเบยตเบา Non, vrai, tu m'as je pour de vrai. Voilà. Voilà. <laughs> <'as t> <laughs> <t> <laughs> <rire> ah, comme ça, je veux. pas Tu fais tati Encore Encore Ouais. pas abuser des bonnes tôt. Bye bye. Bye bye, tati. Bye bye. Bye bye. Bye bye. สวัสดีค่ะตาตีอาทิตยอาทิตย์อาทิตย์ดีมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะจะบอกอาทิยงโตคนมาไปพอกันไม่ได้จ้าคนมาข้าไปแล้วนะคะมาบาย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  <S 2> <S 2> บ,าบาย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 ยิ้มเลยไปแล้วจ้าป้ากลับบ้านแล้วพวกปู่แม่ย่าก็กลับบ้านแล้วพวกปูไม่ย่าหอดานแล้ว เอลิดไปนอนบันนี่คลิปนี้นอ้องเอลิดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอขอบคุณทุกๆก,การติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เพื่อเป็นกําลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะสว,ส,สวัสดีค่ะ,คะบ๊ายบาย